มาอีกหนึ่งคันนิสสัน almera จากชัยนาท นะครับนิสสัน almera จากชัยนาทเข้าเกียร์ เข้าเกียร์แล้วรถดับนะครับเดี๋ยว ทำการยกลงมาตรวจเช็คนะครับซ่อมใหม่นั่นแหละนะครับ ลงยกเกียร์ลงมาทำการมาซ่อมใหม่นะครับผม มาซ่อมเกียร์นิสสัน almera อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้มาจากชัยนาทนะครับนิสสัน almera นี่จะรื้อเยอะมากนะครับรื้อเยอะมากพอรื้อเยอะมันก็จะยากต่อการประกอบนะครับประประกอบนะครับยากต่อการประกอบมันเพราะมันต้องรื้อเยอะนะครับ อันนี้คือการรื้อจากตัวรถนะครับกว่าเกียร์จะลงมาได้เนี่ยราคานี้เราจะต้องมารื้อเกียร์นะครับ คันนี้มาด้วยอาการเข้าเกียร์แล้ว ดับเลยนะครับเข้าเกียร์แล้วดับเลยนะครับเข้าเกียร์ดับเข้าเกียร์ดับนะครับไม่ว่าจะเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ D นะครับในขณะที่สตาร์ทเครื่องก็มีเสียงตัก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 นะครับตอนนี้ผมทำการเลือกรื้อออกหมดแล้วแล้วก็ล้างล้างล้างเสื้อเกียร์ไปหมดแล้วนะครับล้างเสื้อเกียร์นะครับล้างเสื้อเกียร์นะครับก็รื้อออกมานะครับ การซ่อมนะครับ หลักๆเลยผมจะหาตัวปัญหาหลักๆเลยว่ามันเกิดจากอะไรแต่การซ่อมผมก็จะต้องเปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมดเหมือนกันผมจะไม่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 เปลี่ยนเฉพาะตัวที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าสมมติผมผมเปลี่ยนตัวที่เป็นปัญหาไปนะครับเห็นเด่นๆแล้วตัวนี้เป็นแผลนะครับถ้าผมไม่เปลี่ยนชุดซ่อมและเอาไปวิ่งมันมีอาการสะดุดกระตุกนะครับ มันมีอาการสะดุดกระตุกนะครับแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าช่างซ่อมยังไงนะครับผมถึงทำการตีราคาซ่อม นะครับทั้งหมดเลยจะไม่ซ่อมเฉพาะจุดที่เสียนะครับส่วน almera คันนี้นะครับก็เจอจุดที่เสียหลักๆแล้วนะครับก็คือนี่นะครับ เขาเรียกแกนปั๊มนะครับแกนปั๊มลูกปืนแตกนะครับนี่ลูกปืนแตกนะครับ เนี่ยลูกปืนตัวนี้แตกนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้จะสวมกันอยู่แบบนี้ นะครับจะสวมกันอยู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็จะสวมกันอยู่แบบนี้นะครับลูกปืนเขาแตกออกนะครับหายนะครับแล้วก็ดูนะครับ เนี่ยล่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่ะโอเค อืมมันไม่โฟกัสเดี๋ยวขอผมวางก่อน อ่ะทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยร่องเนี้ย มันจะเป็นร่องอ่าเทฟลอนเพื่อเอาไว้ปิดกั้นแรงดันในการสร้างแรงดันดูเทฟลอนเขามันขาดไปแล้วนะครับเทฟลอนขาดเทฟลอนเขาขาดไปแล้วนะครับเทฟลอนเทฟลอนเขามันขาดไปแล้วนะครับเนี่ย นะครับเทฟลอนขาดไปแล้วแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับมันจะสวมกันอยู่นะครับ มันจะสวมกันอยู่ นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ดูครับนี่ทุกท่านจะเห็นว่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นเห็นเห็นรอยที่มันกินกันเองไหมนะครับอันเนี้ยนะครับรอยที่มันกินกันเองนะครับทำให้ชิ้นงานเกิดการกินกันเองนะครับ พวกผ้าคลัตช์พวกลูกสูบที่อยู่ในเนี้ยชุดโอลิงนะครับสมองก็ต้องทำการล้างนะครับส่วนวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับถ้ารถมีอาการนะครับผมแนะนำนะครับ ให้เปิดอ่างเกียร์ทุกท่านถ้าทุกท่านพบเศษแบบเนี้ย นะครับ แบบเนี้ยนะครับ ที่เป็นดอกเห็ดแบบนี้นะครับ ที่เป็นดอกดอกเห็ดแบบเนี้ย นะครับ ยังไงเกียร์ท่านก็เสียแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมาคอยไม่ต้องมาคอยถามว่าเสียมากเสียน้อยนะครับ เกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเสียมากเสียน้อย ถ้าได้มีปัญหาวิ่งไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องรื้อออกทั้งหมด ถ้ารื้อออกทั้งหมดแล้วจะมาซ่อมเฉพาะอาการจะมาซ่อมเฉพาะแผลที่เห็นเนี่ย นะครับ จะให้ช่างซ่อมเฉพาะแผลที่เห็นงั้นช่างขอไม่รับประกันนะครับ จะให้ซ่อมเฉพาะจุดที่ที่เห็นเนี่ยช่างขอไม่รับประกัน ท่านรับได้ไหมล่ะครับนะฮะท่านรับได้ไหมและช่างเองก็ไม่ได้อยากยกลงหลายที เพราะมันไม่ได้ยกง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยกลงได้ง่าย ๆ เหมือนอย่างที่ท่านเจ้าของรถเข้าใจเสียเงินแล้วทำไมไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับ ดูนะครับกว่าจะลงได้ทุกท่านดู ดูครับ almera ไม่ได้รื้อง่าย ๆ นะครับ almera ไม่ได้รื้อง่าย ๆ เลยนะครับ ผม เดี๋ยว คราวนี้สั่งอะไหล่สั่งชุดซ่อมมาเปลี่ยน ให้นะครับผมแล้วก็ลองดูว่า นะครับเศษเหล็กเนี่ยจะเข้าไปทำร้ายสมองเกียร์ด้วยไหม จะเข้าไปทำร้ายสมองเกียร์ด้วยครับ หลายคนมักถามผมว่า อาการอย่างนี้ซ่อมเท่าไหร่นะครับ พอผมตีรวมไปว่าสองหมื่นกลางๆ ไม่ซ่อมนะครับ คิดว่าช่างคงเปลี่ยนเฉพาะตัวนี้ นะครับ ไม่มีช่างคนไหนอยากยกขึ้นยกลงหลายรอบนะครับ เขาต้องตีรวมทั้งหมดในการซ่อม ถ้าท่านจะให้เขาซ่อมเฉพาะจุด ช่างขอไม่รับประกัน วิ่งออกจากอู่ไปแล้วก็คือหมด หมดพันธสัญญาต่อกัน คุณจะใช้ได้กี่วันกี่เดือนกี่อาทิตย์แล้วแต่คุณ เอาอย่างนั้นไหมล่ะครับ ผมทำให้ได้ นะครับ ผมทำให้ได้ในราคาหมื่นหนึ่งหมื่นต้นๆเนี่ยเอาไหมล่ะครับ แต่ผมขอไม่มีประกัน เอาไหมครับ อย่างอย่างพวกเนี้ยผมมีประกันให้นะครับ ซ่อมในราคาที่ผมแจ้งไป ผมมีประกันให้ แต่ถ้าท่านอยากให้ผมซ่อมเฉพาะจุดนะครับ ถ้ามันไม่ถ้ามันใช้ได้อาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งจะหาว่าช่างวางยานะครับท่านต้องเข้าใจว่า บางทีบางครั้ง พวกเศษพวกเนี้ยมันไปทำร้ายนะครับ มันไปทำร้ายชุดอื่น ๆ ที่เรามองไม่เห็นมีทางเดียวคือต้องเปลี่ยนเลย ไม่ต้องอย่าฝืนเอามาล้างใส่ใหม่นะครับ มีทางเดียวต้องเปลี่ยนเลยนะครับผม นะฮะมีทางเดียวต้องเปลี่ยนเลยจะจบกว่าและใช้ได้นานกว่านะครับผม กับการซ่อมตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้ว เราไปดูคลิปวิดีโอ กันต่อกับการลองรถนะครับผม ก็หลังจากที่นำเกียร์ขึ้นมาติดตั้งนะครับ บนตัวรถก็ไปลองรถกัน ดูว่าการวิ่งจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้ นะครับก็เข้าเกียร์ เข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บเครื่องดับเลยนะครับ เครื่องดับเลยนะครับ เข้าเกียร์ปุ๊บเครื่องดับเลย การทำงานของตัวเกียร์มีปัญหานะครับ อย่าอย่าไปพูดถึงว่าจะวิ่งได้ไม่ได้ไหมแค่สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์นี่ก็ดับเลยนะครับ ตอนนี้ก็นำออกมาทดลองนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับการซ่อมเกียร์จะต้องรื้อเองขับวิเคราะห์งานเองทดลองเองแบบนี้นะครับ ผมไม่ส่งงานให้ใครนะครับไม่ไม่ได้ส่งงานให้ใครนะครับ นะ นิสสันนี่เป็นอะไรที่จบยากมากนะครับ เป็นอะไรที่จบยากมากมันจะสวิงนะครับ นะครับดูนะครับ คันนี้หลังจากที่เกียร์มีปัญหาน่าจะจอดนะผมรู้สึกว่าน่าจะจอดเพราะว่าใบไม้อะไรพวกนี้เต็มหน้ารถเต็มหลังรถเลย ดูครับ ดูรอบนะครับกับความเร็ว ครับ งานซ่อมเกียร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะครับมันก็มีทั้ง มันมีทั้งอุปสรรคมากอุปสรรคน้อยมีทั้ง ส่งงานไปแล้วใช้ได้เดือนหนึ่งมีอาการส่งงานไปแล้วใช้ได้สามเดือนมีอาการนะครับอย่าเพิ่งโทษช่างนะครับเพราะบางทีอุปกรณ์ที่มันเป็นโลหะเนี่ยตอนที่ช่างรื้อมาตรวจสอบมันไม่เป็นไรแต่พอ พอ ลูกค้าเอาไปใช้ได้ประมาณสามเดือนมันเกิดการสึกหรอเสียหายตามอายุนะครับตามอายุของมันเพราะว่าตอนที่ช่างรื้อพวกเนี้ยมันก็เขาก็ตรวจเช็คทั้งหมดแหละครับเขาก็ตรวจเช็คทั้งหมดอย่างผมเองก็จะรื้อมาก็จะเช็คทั้งหมดนะครับ พอรื้อพอตอนที่เรารื้อทีแรกมันไม่เป็นอะไรพอ พอลูกค้านำไปใช้ได้สองเดือนสามเดือนมีปัญหาแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอไอชุดซ่อมมันไม่เป็นอะไรหรอกครับแต่ชิ้นงานที่เป็นโลหะมันจะแตกมันจะร้าวมันจะฉีกอะไรพวกนี้ก็เกิดจากอายุการใช้งานนะครับเนี่ย อันนี้เรามาพูดถึงนอกเรื่องกันหน่อยนะครับนอกเรื่องกับการ ซ่อมไปแล้วแล้วมีอาการแทรกซ้อน นะครับในระยะประกันงานนะครับ ในระยะประกันงานไม่ใช่ว่าลูกค้านำกลับไปใช้ได้วันเดียวมีอาการอันนี้อันอันนี้ไม่ได้เป็นที่ชิ้นงานอันนี้เป็นที่การประกอบของช่างเองนะครับ ถ้า ลูกค้านำไปใช้ได้แค่ วันเดียวหรือสองวันอันนี้เกิดจากการประกอบของช่างเองที่ผิดพลาดแต่ถ้าไปใช้ได้สามเดือนสี่เดือนสองเดือนอย่างเงี้ยแล้วค่อยมีปัญหาเนี่ยอันนี้จะเกิดจากนะครับบางทีก็ระบบไฟมีปัญหาบางทีก็ตัวอุปกรณ์ที่เป็นโลหะนะมีปัญหานะครับเพราะว่า บางทีบางครั้งมันจะต้องมีโหลดมีแรงเหวี่ยงอะไรพวกนี้นะครับอุปกรณ์ที่เป็นโลหะมันถึงจะออกอาการออกมาให้เห็นนะครับผม นะฮะเพราะการซ่อมเราไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้มีโหลดอะไรให้มัน ได้เห็นนะครับ ก็อาศัยจากการตรวจสอบดูด้วยตาเปล่าและประสบการณ์ว่าชิ้นงานแบบนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นะครับกับการลองรถไปยาวๆนะครับการนี้ผมลองรถที่สายเอเชียนะครับสายเอเชีย นะครับ สายเอเชีย หลายคนยังคงไม่มั่นใจในการซ่อมนะครับหลายคนยังคงไม่มั่นใจในงานซ่อมของผมนะครับ ว่าจบจริงไหมจบจริงไม่จบจริงก็ดูเอาครับ นะฮะ นะครับ ร้อยยี่แล้วครับ รอบยังไม่ถึงสามพันเลย นะครับ เกียร์ที่ดีจะต้องวิ่งได้แบบนี้นะครับ เกียร์ที่ดีจะต้องวิ่งได้แบบนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สตาร์ทเครื่องใหม่ๆแล้วเข้าเกียร์รถขยับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งมาร้อยกิโล โดยที่ไม่ต้องดับเครื่องแล้วขึ้นมาเข้าเกียร์แล้วรถขยับนะครับทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์ smooth ทุกอย่างนะครับจะต้องไม่มีข้อแม้ใดๆในการซ่อมเกียร์นะครับถ้ามีข้อแม้มีข้ออ้างนั่นถือว่าท่าน ซ่อมยังไม่สมบูรณ์นะครับซ่อมยังไม่สมบูรณ์นะครับ ซ่อมยังไม่สมบูรณ์นะครับผม ก็ผ่านนะครับจบสวยนะครับกับนิสสัน almera คันนี้นะครับผม ขอบคุณครับ